สวัสดีครับพบกับ Sir Kim ซ่าทีวีอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Into the Dead เอ้ยเสียงต้องกวนตีนเอ้ยไม่เสียงมันต้องน่ากลัวกว่านี้ Into the Dead ประมาณนี้แหละ โอเค ซึ่งเกมนี้เป็นเกม ในมือถือทั้ง iOS และ Android นะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่นกันดู ซึ่งผมจะปรับเป็นการเขาเรียกว่าไงนะ ขยับหน้าจอนะประมาณนั้นแหละชิบหาย โอเค โอเคฉันมาตกที่ไหนเนี่ยนี่มันเฮลิคอปเตอร์ โอ้ไม่นะนี่มันเมือง ฉันไปละบ๊ายบาย โอเค ซึ่งผมจะเป็นเนี่ย การบังคับแบบนี้นะครับ โอเค ตาเงียบหน่อยครับผมครับ อย่าไปสนใจครับ ตาผมเป็นอัลไซเมอร์ เพราะฉะนั้นแกไม่รู้หรอกแกพูดอะไรอยู่ ก็ นะ ยิงยิงยิงโอเค ดีมาก ไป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  เกมนี้เป็นเกมที่ผมยอมรับเลยกราฟิกมันสวยอยู่นะ นี่มัน ให้ดูดีพวกมันเป็นนาซี นาซีซอมบี้ What the fuck เรามาอยู่ในค่ายนาซีหรือไงเนี่ย อ้าว เมื่อกี้เก็บปืนไม่ทันไอ้กล่องอยู่ตรงนั้น นั่นมันอะไร ยิงยิงยิงโอ้โห magazine ยังไม่ใส่เลยยิง เฮ้ยนั่นมัน เท็ดดี้ ยิงมาเลยเท็ดดี้เอ้ยกัดมาเลยเท็ดดี้ นั่นหมาใช่ไหมน่ะ ปิ้วปิ้วปิ้วไม่ทำไมกระสุนยิงไม่โดนมา ไอ้พวกนาซี เฮ้ย ตายที่เมตรที่950งั้นเหรอ รับไม่ได้ เอ็มมันย่อมาจากอะไรวะเอา โอเค ไปเราต้องไปวิ่งกันใหม่อีกรอบนึง โอ้ยคัน ซึ่งขอโทษทีนะครับที่แบบถ้ามันโหลดช้านะ เพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามมันก็เล่นได้นะ เกมนี้มันก็ลื่นอยู่ ซึ่งผมก็ไปอ่านใน ไอความคิดเห็นนะมาหลายครั้งนะ ผมตอนนั้นจำได้ว่าผมไปลง5ดาวให้เกมนี้แหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้มันลื่นแล้วก็สนุกดี แต่ในเกมนี้คนส่วนมากที่เขาพูดถึงกันเขาจะบอกว่า เกมนี้มันชอบเด้งแล้วก็มีโฆษณาบ่อย ซึ่งผมยังไม่เห็นโฆษณากับการเด้งของผมเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอเค ฮะนั่นมันอีกา อีกา อีกา เฮ้ย ซึบ เรียกเขาว่าอีกาสิ วู้ฮู้ฮึบ นี่ ซึบซึบเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยท่า ใส่หัวไปชิบหายแล้วกูแหลก เอ้ยไม่ใช่กูนวง ชิบหายแล้วรีบวิ่งจะฝูงซอมบี้แป๊บ ฮึฮึฮึปิ้วปิ้ว อึบอึบ ฮะ ทางด้านซ้าย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไม่เอาไม่ทัน อ้าวชิบหายแล้วกูไม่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 อย่าอยู่ในป่าอยู่ในป่าเอ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยได้ได้ได้เรายังรอดเรายังรอด เฮ้ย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 โอ้ไม่ไม่ไม่โดนแดก เชี่ย Holy shit อี ว้าวอย่างนั้นก็เยอะกว่าเดิม500ถึงปะวะ โอ้ ช่างมัน เกมนี้มันไม่มีอะไรมากอ่ะ มันประมาณแบบให้เราวิ่งหนีไปเรื่อยๆแล้วเก็บแต้มเว้ย ซึ่งเกมนี้สนุกมากถ้าเราสมมติว่าเรามีเพื่อนเหมือน Cookie Run น่ะแหละมันคล้ายๆ Cookie Run คือเราจะแต้มพอเราแต้มแซงเขาเรารู้สึกดีใจอุ้ยเราแต้มแซงเขาเว้ยแต่เกมนี้เป็นเกมแบบ ถ้าจะเชื่อมต่อน่าจะเชื่อมต่อกับ Facebook นะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็น Facebook โอเค วันนี้ผมมาอย่างจริงจังวันนี้เราไม่ได้มาเล่นไป เราต้องวิ่งออกจากฐานทัพนาซีให้ได้ พวกนี้มันทหารเก่ามันจะมีแบบ เฮ้ยอย่าเข้ามาเอ้ย ไม่นะฉันเก็บกระสุนไม่ได้พวกแก เอาเจ้าหมาน้อย ฮึบ ฮี ฮี ปิ้วปิ้ว ซึ่งปืนนี้ครับเป็นปืนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องยิง2นัดถึงจะตาย เฮ้ยหมาใครวะนั่นน่ะ ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีอีก อ้าวอ้าวเมื่อกี้ยิง2นัดนะเว้ยไม่ อะไรวะตายเรื่องไม่เป็นเรื่อง เมื่อกี้กดผิดเหรอ อ้าว โอเค ซึ่งเราจบเพลงนะครับเราจะได้เป็นพวกอาวุธ ซึ่งเราต่อไปผมจะได้เป็นนี่ลูกซอง ซึ่งถ้าซื้อเลยมันจะแพงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าขี้เกียจทำภารกิจก็กดซื้อภารกิจไปเลยคือไปเก็บเงินแล้วก็ไปกดซื้อภารกิจเลยจะง่ายกว่าครับโอเค ถ้าวันนี้เสียงผมไม่ค่อยดังก็โทษทีนะครับพอดีแบบ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อย ไม่ได้แคสเกมมาหลายวันก็ไม่ใช่อะไรก็คือแบบขี้เกียจนอนอยู่บ้านแล้วก็จะเปิดเทอมแล้วก็รู้สึกกลุ่มๆแบบชิบหายแล้วไง โอ้เลื่อยไฟฟ้าเยเค วู้แสง วู้ เราไปใส่หัวไป ไอ้พวกขยะ ไอ้พวกขยะ ไอ้พวกเนื้อเน่า เฮ้ยไอ้ข้างหน้ามีข้างหน้ามีไอ้พวกเนื้อเน่าเอา โอเคได้อีกอันแล้ว อ้าวชิบหายไม่มีปืนสั้นเลยเหรอ อะไรเนี่ย ที่คุณอยากได้ปืนสั้นคือปืนสั้นมี12นัดใช่ไหมครับซึ่งมันจะสามารถยิงระยะไกลได้แต่ตัวนี้มันจะสามารถโจมตีได้แค่ระยะใกล้อุ้ยอุ้ยศพศพศพโอเคศพเรายังมีปืนสั้นอ้าว อ้าว เมื่อกี้ยิงไม่ทันเหรอ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เรามีเหรียญอยู่100 กว่าแต่ถ้าเราดูหนังแล้วก็ ดูสิมีอะไรโฆษณาสินะ กู <laughs> คิดไปคิดมากูไม่ดูดีกว่า ถ้าไม่ดูนี่จะได้ปะถ้ากูกดออกเลยอะ อ้าวชิบหาย ผมกดออกไม่ได้โอเคเอาได้ โอเคถ้าเมื่อกี้ดูจบเราจะได้ตังค์เพิ่มเป็น3 เท่านะครับแต่แบบ คนมันขี้เกียจดูคงไม่ดูอะ ไม่เราจะไม่เอาหมาไป เราจะไปด้วยตัวเปล่าๆเหมือนเขาทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของข้างทางก็ได้ ซอมบี้ หลบไปเขาหน่อย หลบซ้ายหลบขวา เฮ้ยน้ำมัน โอ้อะไรอยู่ตรงข้างหน้านั่นน่ะ เฮ้ยฉันได้มันมาแล้วเงียบ เฮ้ยกูอยากได้ปืนเว้ยไม่ใช่เลื่อยไฟฟ้าถึงกูชอบก็เถอะ ถ้าเป็นเกมอื่นนี่แบบใช้ได้ชาตินึงก็ไม่พังอ่ะอ้าวไม่ เมื่อกี้ชนอะไรไม่นะมันศพเรา เฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เขามีสเต็ปเขามีสเต็ป ยึบมาอ้าว กูเซ็งเลย กูนี่เซ็งเลย โอ้ยโอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดไม่ใช่เพราะอะไรกูโดนเลือดซอมบี้ หน้ามืดไม่ใช่เพราะอะไรผมโดนเลือดซอมบี้ อู้อู้อุ้ยไอ เราไม่ได้ปืนเลยเหรอ ขอปืนสั้นสักกระบอกสิจ้า จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ชิบไก่แล้ว ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วโอ้ชิบไก่แล้วชิบกา นี่ ให้ตายเถอะ เออฉันตายอีกแล้ว เฮ้อ นี่มันเจ้าหมาน้อยไหนดูสิอ้าว เอ้ย โอเค ซึ่งผมซื้อลูกซองเลยแล้วกันภารกิจเสร็จแล้วนี่ อ้าว โอเค ว้าว โอเค เจ็บคอ <coughs> ต่อยได้เปล่าต่อยฉันจะต่อยพวกมันฉันจะต่อยพวกมันต่อยให้มันให้เละเลย ทำได้เปล่ามัน infestation ต่อยหน้าแหกเลยเฮ้ย น่าจะมี skill แบบกระโดดเหยียบหัวซอมบี้ไปเรื่อยๆอ่ะโคตรเก่งเลยงั้นไอ้สัตว์ คุณเก่งมากครับคุณทำได้ยังไงเนี่ยอ๋อผมเคยเรียนกับบรูซลีครับโอ้โห เอ้ยลูกฟองมาแล้วลูกซองแปม Hello hey hello guys แปม ผมบอกเลยนะว่าลูกซองเนี่ยเป็นตัวที่แบบใช้ได้ดีมากสำหรับการจะเคลียร์ซอมบี้นะครับถ้าสมมติว่าเจอซอมบี้เป็นฝูงเนี่ย เอาลูกซองเคลียร์เนี่ยดูนะแปมเห็นไหม3ตัวรวด ซึ่งคุ้มอยู่ถ้าสมมุติว่าคุณจะเข้าไปในป่าตอนคุณเข้าป่า เอาชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าคุณจะเล่นเกมนี้เอาง่ายๆคุณแค่มองไปข้างบนเยอะๆถ้าเราเห็นพวกนั่นเห็นไหมนั่นน่ะอีกาน่ะแสดงว่าตรงนั้นมีจุดจะมีของ drop อยู่ ซึ่งบางครั้งคุณก็ไม่คุณอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าเพราะบางครั้งเราก็ไม่ได้โอ้ยชิบหาย เมื่อกี้ก็น่าจะเสี่ยงนะ อุ้ยอุ้ยยังมีของอยู่มันมีของอยู่ คุณเห็นไหมครับเมื่อกี้ตอนผมเข้าไปในนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะผมบอกตรงเลยนะถ้าคุณแบบ เอาไงเดียถ้าคุณไม่มีอาวุธอะไรเลยแม่งขึ้นอยู่กับดวงว่าคุณจะรอดได้หรือเปล่า อู้ทำไมเยอะขนาดนี้ มีปืนไฟไหมเนี่ย โอ้ย เยอะเกินครับ โอเคโอเค โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายโอ้ยชิบหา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 ยแล้วชิบหายชิบหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้ากูหน้ากู 2,000 แล้ว 2,000 แล้วอย่างน้อยเขาวันนี้เขา 3,000 เขา 3,000 เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว ไม่นะ โอ้ยผมโคตรเกลียดด่านป่านี่เลยโอ้ยอย่าเกี่ยวผมอย่าเกี่ยวโอ้ยชิบหายไม่ ตาย เฮ้ย ได้300แฮะ300เพื่อสปาร์ตันเย่ ใครวะเนี่ย ถ้ามันเหลือภารกิจเดี๋ยวก็ซื้อๆไปเถอะผมว่ามันง่ายดี อ้าวชิบหายเมื่อกี้กดผิด ก่อนแป๊บนึงนะ ซึ่งน่าจะมีอยู่4ด่านนั่นแหละ โอเคต่อไปนี่คงจะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับผมนะเพราะแบบ ด้วยความขี้เกียจในการแคสแล้วก็ ความเหนื่อยยากลำบากของอาการเจ็บคอนิดหน่อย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 เห็นไหม ผมแคสที่ไรผมชอบดัดเสียงมันเพื่อความตลกของท่านผู้ชม หรือเปล่านะหรือเปล่านะ ฉันอุตส่าห์ดัดเสียงเพื่อทุกคนนะเอ๊ะ <coughs> เสียงผู้หญิงมันต้องน่ารักใช่ไหมแต่ผมต้องทำเสียงผู้หญิงให้มันตอแหล เข้าใจไหมฮะพวกแก ฉันทำเสียงแบบนี้พวกแกไม่ชอบกันเหรอ <laughs> ฮึบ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 ฮะน้ำมันน้ำมันนี่น้ำมัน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 ฮะน้ำมันหมาบูลด็อก เมื่อกี้เก็บไม่ทันโว้ยเอ้ยเก็บทันบ้านนั่นน่ะหมา เอ้ยชิบหายชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วจะโดนแดกปะเนี่ย เฮ้ยของอยู่นั่นของอยู่นั่นของอยู่นั่นเอาทันเอาทัน ถึงเวลาเกลื่อนยิงซอมบี้แล้วกลาดมันกลาดยิงพวกมันใช่แล้วเอ้ย ไอพวกศพเดินได้ อย่าจัดการมันเลยหมาน้อย ฉันจะเรียกว่าบักกี้ บักกี้บักกี้ จัดการมันเลยจัดการมัน ลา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  วู้ ชิบหายแล้ว
เออตายแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเรายังรอดอยู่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  จากนั้นคิมก็ได้ตายลงอย่างช้าๆเอื้อตาย โอเค งั้นวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ นี่ชื่อเฟซกูเหรอเนี่ยคิมคิมโอ้ยชื่อนี้น่ารักจริงๆ ถ้าเจอผมในเฟซก็ไม่เป็นไรไปหาเอาอะไรก็ได้เพราะไงผมก็ไม่แคร์เท่าไหร่อยู่แล้ว โอเค วันนี้ก็ขอจากไปก่อนแล้วกันอย่าลืมนะถ้าชอบกดไลค์ด้วยแล้วถ้าถูกใจมากๆก็คุณก็กด Subscribe ผมเลยแต่ถ้าเกลียดผมคุณก็เชิญไสหัวไปไกล dislike ทีผมรู้สึกเศร้าใจนะผมไม่อยากทำคลิปต่อเพราะก็ dislike ล้อเล่นนะ dislike ก็ dislike มาเลยแต่ ผมน่าจะแบบถ้าจะ dislike จริงก็ขอคำติชมได้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะผมอยากจะรู้ว่าผมผิดพลาดประการใดก็บอกมาเลย ผมจะปรับตัวอย่างดีที่สุด มั้ง ยังไงก็ตาม โอเค ผมว่าเกมเนี้ย ผมให้คะแนนนะ5ดาวเงี้ยผมให้เกมนี้อยู่ที่4ดาวครึ่งครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าภาพของเขาสวยเกินไปจนขนาดที่ว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้ คุณสังเกตไหมครับพวกคอมเมนต์ส่วนมากในแบบคำถามเนี่ยเขาจะมีคนบางคนที่แบบชมว่านี่คือดีไปเลยเกมนี้จะแบบทุกคนจะชม5ดาวแต่จะมีบางกลุ่มที่ให้1ดาวแล้วลาว ผมว่าสัก 5% ของคนเล่นเกมทั้งหมดเนี่ย คือเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยเล่นได้ก็ได้ครับซึ่งแบบ พอแบบตัวเกมมันอัปเดตมาเรื่อยๆไง ด้วยความที่เกมมันเจ๋งขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วเครื่องเราคือเครื่องบางคนเขากระจอกแล้วเขาไม่สามารถเปลี่ยนได้คือเขาจนประมาณนั้นน่ะเข้าใจปะ เขาก็แบบ ก็เลยมาบ่นไงผมเข้าใจแต่แบบ คุณไม่สมควรบ่นหรือเปล่าครับเพราะเกมทุกเกมมันต้องมีการพัฒนาครับถ้าเครื่องคุณไม่พัฒนาตามคุณก็จะอยู่ในที่แบบนี้ไม่ได้เพราะคุณจะเล่นเกมแบบนี้ไม่ได้แล้วต่อไป ผมว่าเกมโทรศัพท์อาจจะเหมือนเกมคอมก็ได้นะเพราะตอนนี้ก็จะเหมือนอยู่แล้วเนี่ย โอเคอย่าลืมนะกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ บอกตรงเครื่องกาก็จะเล่นนักเลย